ไหนใครเคยเล่นเว็บไซต์นะครับ แล้วอยู่ๆตัวเลขอันเนี้ยโผล่ขึ้นมาบ้าง สี่ศูนย์สี่ error จริงๆ แล้วอันนี้มันคือสิ่งที่เรียกว่าความผิดพลาดหรือว่า error นั่นเองครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่า error เนี้ยมันเกิดขึ้นจากอะไร มีสาเหตุจากอะไรบ้าง แล้วมีวิธีการแก้ไขยังไง และเจ้าตัวเลขแปลกๆนะครับ สี่ศูนย์สี่ เนี่ยมันมีผลเสียยังไงบ้าง ทั้งในมุมของ user หรือว่าในมุมของผู้ใช้งานเนอะที่เขาเข้ามาอย่างเว็บไซต์เรานะครับ เดี๋ยววันนี้เอกสุพนัทนะครับกับรายการแองก้าอยากแชร์จะพามาดูวิเคราะห์เจาะลึกกันครับผม โอเคครับ แล้ววันนี้ทำไมเราถึงหยิบเรื่องนี้มาพูดกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมัยนี้ทุกธุรกิจเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ ทุกคนนะครับเขาต่างมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองแทบทุกคนแล้วนะครับ เว็บไซต์เนี่ยมันเปรียบเสมือนกับร้านค้าของเราครับ สมมุติว่ามีลูกค้ากำลังเดินเข้าร้านค้าเราเนะเปิดประตูเข้าร้านมาแล้วปิดกลอนได้นะครับผมเข้ามาที่หน้าร้านค้า เจอกับด้านซ้ายมี shelf วางของอยู่ สามารถหยิบได้ง่าย แล้วก็เอาสินค้าเนี้ยไปจ่ายเงินได้ง่ายนะครับ อันเนี้ยคือร้านค้าที่ดีมากๆใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าร้านค้าเกิด สี่ศูนย์สี่ error ขึ้นมา หมายความว่าลูกค้าครับเขายังไม่ทันเข้ามาดูร้านค้าของคุณเลยว่าหน้าตาเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไง แต่กลอนประตูครับมันพังตั้งแต่ตรงแรกอยู่แล้ว อันเนี้ยครับมันก็หมายความว่าถ้าเว็บไซต์ของเราคือร้านค้านะครับ user หรือผู้ใช้งานเนี่ยเขาไม่มีโอกาสได้เข้าไปดูเลยว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยเขาขายอะไรบ้างหน้าตาเป็นยังไงมีสีสันสวยงามหรือเปล่านะครับแต่แค่เขา land ที่เว็บเราของเราครับกดปุ่ม enter เข้าเว็บเมื่อไหร่ อันเนี้ยขึ้น Error แล้วนะครับ ดังนั้นตรงนี้มันเสียประสบการณ์ทั้งในแง่ของ user experience มาก ๆ แล้วก็ในแง่ของ เอส อี โอ หรือ เอ ไอ เช่นกันนะครับ โอเคครับ งั้นเรามาทำความรู้จักกันจริง ๆ ได้แล้วว่าตัว สี่ศูนย์สี่ error เนี่ยมันคืออะไรนะครับสำหรับกลุ่มคนมนุษย์นะครับที่เรียกตัวเองว่าโปรแกรมเมอร์เนี่ยเขาจะเรียกสิ่งสิ่งนี้ว่าโฟลเดอร์เนี้ยไม่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์แต่ถ้าเกิดสมมติว่าในมุมมนุษย์ธรรมดาเนี่ยเราจะเรียกสิ่งสิ่งนี้ว่าลิงก์เสียนั่นเองนะครับก็คือหน้ามันพังครับมันกด enter เนี่ยเข้าไปแล้วมันเจอหน้าที่ไม่ใช่หน้าที่เราอยากเข้าไปมัน error ขึ้นมาอันนี้คือลิงก์เสียครับผมเรารู้ความหมายของ สี่ศูนย์สี่ error กันแล้วนะครับทีเนี้ยเรามาเริ่มตามหาสาเหตุกันบ้างดีกว่าว่ามันเกิดจากอะไรนะครับหลักๆครับ สี่ศูนย์สี่ error นะครับมันเกิดมาจาก สอง สาเหตุหลักๆนะครับหนึ่งเลยก็คือเป็นการแก้ไข ยู อาร์ แอล บนเว็บไซต์นะครับอย่างเช่นสมมตินะครับ anga mastery dot co dot th slash course นะครับวันดีคืนดีนะครับแอดมินนะครับน้องเบนซ์บอกว่า เฮ้ย พี่เอกขอแก้เว็บไซต์หน่อย อยากเติม S เข้าไปที่คำว่า course อะเติมได้ไหมนะครับ ปรากฏเบนซ์เอาไปเติมเลยนะครับ เป็น anga mastery dot co dot th slash course จากเดิมไม่มี s นะครับ ตอนนี้เติม s เข้าไปทันทีนะครับ ดังนั้นเนี่ยหน้าที่เป็นคำว่า slash course ปกติเนี่ยแน่นอนว่าหน้านี้จะกลายเป็นหน้าเสียหรือลิงก์เสียทันทีนะครับ เพราะว่าเวลา user เข้าที่หน้านี้ทีไรนะครับเขาจะต้องเจอกับ error สี่ศูนย์สี่ แน่นอน เพราะว่าหน้านี้มันหายไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะมีการแก้ไข ยู อาร์ แอล นั่นเองนะครับ อันนี้คือส่วนแรกนะครับผม ส่วนที่ สอง เลยคือการลบหน้านั้นออกครับผม อย่างเช่นสมมติผมเปิดเว็บไซต์ขาย e-commerce ก็ได้ครับผม สมมติผมขายของ e-commerce นะครับ ผมขายรองเท้าสีแดงนะครับ สมมติเช็คกับสต็อกหลังบ้านเนี่ยทีม Inventory บอกมาแล้วว่า พี่รองเท้าสีแดงหมดแล้ว หน้าเว็บอะต้องเลิกแสดงผลได้แล้วนะ ไม่งั้นคนจะสั่งซื้อมาเรื่อยๆ ทีนี้แอดมินหลังบ้านทำยังไงครับ กดลบหน้านั้นทิ้งเลยนะครับ อ่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเขาลบหน้านั้นทิ้งนะครับ อันเนี้ยก็จะเกิด สี่ศูนย์สี่ error ได้เหมือนกัน อันนี้ครับผมคือเหตุผลหลักๆของการเกิด สี่ศูนย์สี่ error นะครับ สรุปง่ายๆเลยเนี่ยคือมันเกิดขึ้นในสองสาเหตุครับ คือ หนึ่ง คือการแก้ไข ยู อาร์ แอล สอง คือการลบหน้านั้นทิ้งนะครับผม มาถึงผลเสียกันบ้างนะครับว่าแล้ว สี่ศูนย์สี่ error เนี่ยมันมีผลเสียยังไงบ้างนะครับ ทุกคนอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆนะ เพราะว่า หนึ่ง เลยนะครับ คือผู้ใช้งานเนี่ยเสียประสบการณ์แน่นอนนะครับ เวลาที่ user เนี่ยเขากำลังอ่านบทความเราอยู่ ปรากฏบทความนั้นเนี่ยสมมติเรากำลังเป็นเว็บโรงพยาบาล เรากำลังอ่านเรื่องของโรคมะเร็งปอดอยู่นะครับ อ่านสนุกสนุกมากนะครับ พรุ่งนี้นะครับวันดีคืนดีเกิดขึ้นมา อยากจะกลับมาอ่านอีก แต่พอเข้าไปแล้วเนี่ย เฮ้ย หน้าหายลิงก์เสียเกิด error ขึ้นมา ทีเนี้ยเราก็ยังรู้สึกหงุดหงิดได้นะครับว่าเมื่อวานน่ะเรายังอ่านตรงนี้อยู่เลย เราไม่ได้แคปหน้าจอเก็บไว้ด้วยเนี่ยจะทำยังไงดีถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลตรงนี้ อันเนี้ย user เสียประสบการณ์แน่นอนนะครับผม อันนี้คือข้อแรกนะครับ ข้อ สอง เลยนะครับที่เป็นผลเสียนะครับคืออันดับ เอส อี โอ แย่ลงนะ สมมติว่าเราเปิดเว็บไซต์ e-commerce เหมือนเดิมก็ได้ เป็นรองเท้าสีแดงเหมือนเดิมเลย วันนี้เรายังขายรองเท้าสีแดงอยู่นะครับ แต่ปรากฏว่าหน้านั้นเนี่ยมันเสียนะครับ หมายความว่าวันนี้ลูกค้า search รองเท้าสีแดง เฮ้ย เจอเราขึ้นมาเป็นที่หนึ่งว่ะ กดคลิกเข้ามา เฮ้ย เดี๋ยวดูราคาก่อน ปรากฏปุ๊บ คืนนี้ไม่รู้โปรแกรมเมอร์ทำอะไรแล้ว หน้าเสียนะครับผม อ้าว พรุ่งนี้ผมกลับมาที่หน้าเว็บไซต์ จะมาซื้อรองเท้าสีแดงนะ ขอเงินแม่มาเรียบร้อยแล้ว แม่ สองพัน บาท ปรากฏ อ้าว search รองเท้าสีแดงบน Google หาไม่เจอนะครับ อันนี้ครับผม เป็นผลเสียแน่นอนนะครับผมว่าอันดับ เอส อี โอ มันตกลงไปแล้วนะครับผม เพราะอะไรครับ เพราะ Google Bot อ่ะเขาจับได้เหมือนกันว่ามันมีหน้าเสียเกิดขึ้น Google เขาก็ไม่มีวันหรอกครับที่เขาจะยอมปล่อยให้หน้าที่มันเสียครับขึ้นมาแสดงผลอยู่บน Google ได้ ถัดมานะครับเรามาดูช็อตเด็ดกันบ้างครับผมว่าแล้วเราจะมีวิธีรู้ได้ยังไงว่าหน้าของเราเนี่ยตอนนี้มันพังอยู่ที่หน้าไหน สี่ศูนย์สี่ error เกิดขึ้นที่หน้าไหน ในฐานะที่เราไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์ เราเป็นนักการตลาด เป็นเจ้าของธุรกิจธรรมดาธรรมดาเนี่ยเรามีวิธีการดูยังไงได้บ้างนะครับ ง่ายมากเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อันดับแรกนะครับ ทุกคนมาที่ในส่วนของตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า Google Search Console นะครับผม โปรแกรมนี้ เอฟ วาย ไอ ก่อนนะครับว่าเป็นโปรแกรมฟรีแน่นอน เพียงแค่คุณสมัครสมาชิกนะครับผมก็สามารถใช้งานได้นะครับผม ก็ถ้าเกิดสมมติทุกคนเข้ามาแล้วเนี่ยจะเห็นนะครับว่าอันเนี้ยจะเป็น performance นะครับของเว็บไซต์ที่ชื่อว่า ANGA MASTERY dot co dot th นะครับผมให้ทุกคนนะครับผมด้านเมนูซ้ายเนอะนะครับให้ทุกคนเลือกไปที่คำว่า page เลยนะครับผมหนึ่งทีนะครับทีนี้นะครับสิ่งที่หน้าจอแสดงผลเนี่ยมันจะแสดงผลว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยมันจะ index หรือไม่ index นะครับ index สีเขียวเนี่ยแปลเป็นไทยง่ายๆเลยคือ Google สามารถนำไปจัดอันดับได้นะครับแต่ not index หมายความว่า Google ไม่สามารถนำไปจัดอันดับได้แน่นอน เพราะเขายังไม่เข้ามา index ได้เลยนะครับผมอันนี้อาจจะนอกเรื่องไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับเราเลื่อนมาดูด้านล่างครับผมตรงนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับสังเกตไหมครับใน section ที่มันขึ้นว่า why pages are not indexed นะครับหรือมันบอกว่าทำไมเพจเนี้ยถึงไม่ index บน Google นะครับเพราะว่าอะไรบ้างครับ มีหลายสาเหตุมากนะครับ reason นะครับ ไม่ว่าจะเป็น page with redirect not found วงเล็บ สี่ สี่ศูนย์สี่ ไอตัวนี้แหละครับผมคือตัวเจ้าปัญหาของเรานะครับ สี่ศูนย์สี่ นะครับผมลองกดเข้าไปดูหนึ่งทีนะครับผมว่ามันจะขึ้นยังไงนะครับผมกดเลยพอผมกดเข้าไปเลยนะครับ สิ่งที่มันแสดงผลเลยนะครับ คือมันบอกว่าหน้าที่ตอนนี้เป็น สี่ศูนย์สี่ อยู่อะครับ มีทั้งหมด แปดสิบแปด หน้านะครับ อ้าวละเอาละ ใครดูเว็บไซต์นี้นะครับ เตรียมตัวโดนได้เลยนะครับผม อ๋อ ผมเองเนี่ยนะครับ คนดูนะครับ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรครับผม ทีเนี้ยเรามาไล่ดูกันดีกว่าว่า และ แปดสิบแปด หน้าเนี่ยมันมีหน้าอะไรบ้างนะครับ เลื่อนด้านล่างเลยนะครับ จะเจอแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ANGA MASTERY dot co dot th slash ธนพรขีดชัยศักดิ์ อ่า อันนี้คือ ยู อาร์ แอล แรกนะครับผม อันที่สองเป็น slash oops submit ขีดสองศูนย์สองสี่ เอาละ ทีเนี้ยอยากรู้ไหมครับว่ามัน สี่ศูนย์สี่ จริงหรือไม่จริงนะครับทำยังไงนะครับผม copy ไปเลยครับ copy วางเลยครับผม เป็นยังไงครับทุกคนขึ้นมาแล้ว error สี่ศูนย์สี่ นะครับผม page not found นะครับ อันเนี้ยมันเป็นเครื่องมือตรวจจับที่แม่นยำที่สุดแล้วนะครับผม ชื่อว่า Google Search Console นะครับ เพราะว่าเขาเป็น tools นะครับ หรือเป็นเครื่องมือที่ Google เนี่ยสร้างขึ้นมาเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเว็บไซต์เราอยู่บน Google ดังนั้น Google สามารถตรวจจับข้อมูลได้แม่นยำที่สุด ดังนั้นเครื่องมือนี้เชื่อถือได้มากที่สุดและฟรีด้วยครับผม วิธีแก้ Error สี่ศูนย์สี่ ทำยังไงใน Style Agency เรานะครับ เดี๋ยวนี้เราพามาดูกันนะครับ จริงๆแล้วครับผมขออนุญาตแบ่งออกเป็น สอง กรณีนะคือกรณีที่หน้านั้นอ่ะมันจำเป็นต้องหายไปจริงๆนะครับ อย่างเช่น กรณีที่เป็นรองเท้าสีแดงนะหมดสต็อกจริงๆ หลังบ้านคนทำเว็บไซต์ก็ต้องไม่แสดงผลรองเท้าสีแดงนั้นขึ้นมานะครับ ดังนั้นอันนี้จะเป็นเข้าเคสแรกนะครับ เป็นกรณีที่สินค้านั้นน่ะหมดจริงๆ หน้านั้นต้องหายไปจริงๆนะครับ อย่างนั้นน่ะเราสามารถลบหน้านั้นออกไปได้เลยนะครับ แต่เราสามารถแก้ไขดีไซน์ของ สี่ศูนย์สี่ Error ได้นะครับ เช่นในหน้าของ สี่ศูนย์สี่ Error เนี่ยที่มันขึ้น page not found เนี่ยเราอาจจะมีปุ่มด้านท้ายว่ากลับสู่หน้า home อะไรแบบนี้ครับผม มันจะเป็นตัวที่พา user ครับสามารถไปหน้าอื่นต่อได้ เขาจะไม่ได้ชะงักอยู่ตรงนั้นแล้วแบบ เอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถแก้ไขได้โดยที่การปรับดีไซน์ของหน้า สี่ศูนย์สี่ ครับผม สมมตินะครับว่าตอนนี้เราอยู่หน้า สี่ศูนย์สี่ นะครับ เราอาจจะพิมพ์แจ้งเตือนหาลูกค้าให้เขารู้ก็ได้ครับ พิมพ์เป็น text บอกก็ได้ครับ โชว์เป็น text ก็ได้ว่า สี่ศูนย์สี่ error not found ขออภัยครับ ตอนนี้สินค้าของเราหมดแล้ว สามารถกดดูสินค้าประเภทอื่นได้เลยที่ปุ่มด้านล่าง อะไรแบบนี้ครับ แล้วก็มีปุ่มขึ้นมาเนอะเป็นดูสินค้าประเภทอื่น ดังนั้นน่ะประสบการณ์ผู้ใช้งานเขาเริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้วว่าเอ้ยเว็บไซต์เนี้ยใส่ใจลูกค้านะอะไรอย่างเงี้ยใส่ใจผู้ใช้งานเว็บนะ อันนี้เขาก็จะ happy แล้วนะครับผม อันนี้ก็คือวิธีการแก้ไขแบบแรกนะ คือเป็นเคสที่หน้านั้นจำเป็นต้องหายไปจริงๆนะครับ กรณีที่สองจะเป็นกรณีที่หน้านั้นน่ะไม่จำเป็นต้องหายไป แต่ว่ามีคนเผลอไปแก้ไข ยู อาร์ แอล จากคำว่า slash course ไปเพิ่มตัว s ขึ้นมาหนึ่งตัวอย่างเงี้ยครับทำให้หน้า course ที่เป็นตัว e ปกติอ่ะมันหายไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติคนเข้าที่หน้าคำว่า slash course เนี่ยเขาจะเจอกับ สี่ศูนย์สี่ error ใช่ไหมครับ แต่เราอะครับสามารถพา user ครับไปยังอีกหน้าหนึ่งที่มี s ได้นะครับผม ด้วยการทำสิ่งที่เรียกว่า สามศูนย์หนึ่ง redirect ครับผม แปลง่ายๆเลยมันเป็นการประกาศให้ Google รู้ว่าตอนนี้ ยู อาร์ แอล เก่าของเราเนี่ยไม่ใช้แล้ว เรากำลังจะใช้ ยู อาร์ แอล ใหม่ของเรานะครับ และ สามศูนย์หนึ่ง redirect เนี่ยมันจะเป็นตัวเชื่อมครับผม ก็คือจะเป็นตัวที่ชี้บอกว่า ยู อาร์ แอล เก่าตอนนี้ถ้าเกิด user เขาเข้ามาเจอ ยู อาร์ แอล เก่าแล้วนะ เราจะพา user อัตโนมัติเลยไปที่หน้า ยู อาร์ แอล ใหม่ หมายความว่าทุกครั้งที่พิมพ์ไปใน Google ว่า anga mastery dot co dot th slash course นะครับ พิมพ์ไปแล้วปุ๊บกด enter หนึ่งทีนะครับ เวลาหน้ามันโหลดขึ้นมา หนึ่ง หน้าครับ ตัว ยู อาร์ แอล อ่ะมันเติมตัว S ให้ทันทีเลยนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์ตัว S ด้วยนะครับ อันเนี้ยมันก็จะเป็นการแก้ไข สี่ศูนย์สี่ ในเชิงเทคนิคนะครับผม สี่ศูนย์สี่ ต้องเจอกับ สามศูนย์หนึ่ง ครับผม อันนี้คือวิธีการแก้ไขครับผม แล้วสรุปแล้วเนี่ยปัญหาเนี้ยต้องพึ่งโปรแกรมเมอร์หรือเปล่านะครับหรือว่า Developer ไหมนะครับ กรณีแรกเลยถ้าเกิดสมมติว่าเว็บไซต์ของคุณน่ะเป็น WordPress นะครับคุณสามารถแก้ไขได้ตัวเองนะครับโดยที่ไม่ต้องยุ่งกับ coding หลังบ้านเลยนะครับไม่ต้องไปรู้เลยว่าโค้ดยังไงนะครับคุณสามารถทำได้นะครับเพียงดาวน์โหลดปลั๊กอินนะครับผมชื่อว่า redirection ขึ้นมาหนึ่งปลั๊กอินนะครับและทีเนี้ยมันจะมีช่องให้คุณใส่เลยว่า old ยู อาร์ แอล คืออะไร new ยู อาร์ แอล คืออะไรนะครับคุณก็แค่ไป copy ยู อาร์ แอล เก่าของคุณเนี่ยเอาไปวางนะครับแล้วก็ copy ยู อาร์ แอล ใหม่ของเราอะเอาไปวางในช่องใหม่เหมือนกันนะครับทีเนี้ยกดปุ่ม apply ทีเดียวนะครับมันจะสามารถทำการ auto ได้เลยโอเคเนอะถัดมานะครับอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือกรณีที่เว็บของคุณเนี่ยไม่ได้ทำโดย WordPress นะครับแต่ว่า dev เขา custom code ขึ้นมาเองนะครับอันเนี้ยยังไงก็ต้องพึ่งโปรแกรมเมอร์ครับเพราะว่าการทำ สามศูนย์หนึ่ง redirect อ่ะมันจำเป็นจะต้องเข้าไปยุ่งกับ coding หลังบ้าน มาสู่อีกหนึ่งช่วงไฮไลท์ของเรานะครับ ก็คือ เอฟ เอ คิว นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่เราเป็น Agency ใช่ไหมครับ เรามีลูกค้าถามมากมายนะครับ ว่าเวลามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย สี่ศูนย์สี่ Error เนี่ยมันจะกระทบอะไรบ้างนะครับผม Account Manager นะครับหรือว่า เอ เอ็ม เนี่ยเขาเจอคำถามเหล่านี้แทบทุกคนนะครับ เลยมี list คำถามมาให้แล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะมาดูคำถามข้อแรกกันเลยครับ คือลิงก์เสียเยอะๆ จะทำให้เว็บหายจาก Google ไหมครับอ่ะอันดับแรกเลยนะครับ ผมตอบเลยนะครับว่าไม่หายแน่นอนครับผมก็คือเว็บไซต์มันจะไม่หายไปทั้งเว็บนะคือถ้าเกิดสมมติว่า สี่ศูนย์สี่ มันเกิดขึ้นแค่บางหน้านะครับ เว็บเรามันจะไม่ได้รับ Impact ไปทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่หมายความว่าเว็บไซต์สมมติเว็บคุณมี หนึ่งพัน หน้า มี สี่ศูนย์สี่ หนึ่งร้อย หน้าอย่างเงี้ยครับ มันไม่ได้หมายความว่า Google จะดึงทั้งเว็บคุณลงนะครับ อืมมันเป็น issue ที่ถ้าเกิดสมมติว่าแก้ได้ก็ดี แต่ถ้าเกิดสมมติว่าแก้ไม่ได้เนี่ย Google เขาไม่โหดร้ายขนาดนั้นนะครับเขาไม่ดึงเว็บไซต์ของคุณลงนะครับผม ดังนั้นเนี่ย สี่ศูนย์สี่ Error เป็นปัญหาแต่แก้ได้ก็ดี แก้ไม่ได้ก็ไม่โดนดึงลงครับผม ถ้าเจอหน้า สี่ศูนย์สี่ ควรทำ redirect ไปหน้าไหน อ่า อันนี้มาแล้วครับ เริ่มยากแล้ว อย่างที่ผมบอกนะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราขายรองเท้าสีแดงใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าหน้าบ้านบอกว่าของหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยแอดมินหลังบ้านไปลบหน้าเรียบร้อยนะครับ รองเท้าสีแดงไม่มีสินค้าอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณบอกว่าคุณมีสินค้าใกล้เคียงกัน เช่น เป็นรองเท้าแตะสีชมพูเงี้ยสีใกล้กันนะเราอาจจะทำหน้า สี่ศูนย์สี่ เนี่ยแล้วดีไซน์ให้มันพาคนนะครับไปที่หน้าสีชมพูได้ ไปดูสินค้าอื่นสิที่ใกล้เคียงกันนะครับกดหนึ่งทีแล้วก็ land ไปที่หน้าสีชมพูนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่มีสินค้าใกล้เคียงกันเลย แล้วคุณบอกว่าสินค้าเนี้ยจะเป็นสินค้าสุดท้ายแล้วที่เอาเข้ามานะครับอันเนี้ยสามารถลบหน้าทิ้งได้เลยนะครับเป็น สี่ศูนย์สี่ แต่ให้ redirect เข้าหน้า home ครับผมหมายความว่า เรากำลังจะแจ้ง Google ให้ทราบว่าปัจจุบันเนี่ยหน้านี้หายไปแล้ว ถ้าเกิดสมมติว่าคนเข้าเว็บไซต์เราผ่าน ยู อาร์ แอล เนี้ยเมื่อไหร่ครับให้ Google อ่ะรีบพาไปหน้า home เลย อันนี้ก็ได้เป็นวิธีการแก้ไขที่ดีที่สุดนะครับผมแล้ว สี่ศูนย์สี่ ส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์ไหมครับโอ้โหอันนี้แน่นอนครับว่าส่งผลแน่นอน ถ้าเกิดสมมติว่าเราเข้าเว็บไซต์ไหนแล้วเจอ สี่ศูนย์สี่ บ่อยๆเนี่ยในมุม user เนี่ยเขาก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่าไอ้เว็บนี้มันแปลกๆเว้ยทำไมเข้ามาแล้วหน้ามันพังขนาดนี้จะโดนไวรัสเข้าไหมบางคนยิ่งเป็นคนแก่คนเฒ่าครับเขาเห็นเข้าเว็บอย่างเงี้ยอุ้ยทำไมหน้าตามันแปลกๆขนาดนี้มันแบบมันจะ bug หรือเปล่ามันจะมีไวรัสเข้าเครื่องเราไหมอะไรอย่างเงี้ยครับมันเกิดขึ้นได้แน่นอนครับผมก็คือความน่าเชื่อถือในสายตาของ user เนี่ยลดลงแน่นอนครับผมแล้วหน้า สี่ศูนย์สี่ ควรใส่เนื้อหาอะไรดีนะครับอ่ะถามมาแล้วก็ดูคลิปนี้เลยนะครับผมก็คือ <laughs> พูดเล่นครับตอบให้อีกรอบหนึ่งก็ได้ครับผมก็คือถ้าเกิดสมมติเจอหน้า สี่ศูนย์สี่ เนี่ยเราควรจะดีไซน์หน้า Error เนี่ยครับให้มัน friendly มากที่สุดคือให้มันไม่น่ากลัวครับผมก็คือแจ้งเขาไปตรงๆครับว่าเออขออภัยครับสินค้านี้หมดแล้วขออภัยครับหน้านี้ได้ทำการถูกลบไปแล้วรบกวนกดปุ่มกลับสู่หน้า home ด้านใต้ได้เลยนะอะไรแบบนี้ครับผมมันจะเป็นการที่เบาบางอารมณ์ user ของเขาลงนะครับผมแล้วก็เป็นการแจ้งให้ Google Bot และ เอ ไอ เขาเข้าใจด้วยว่าโอเคเรามีการ handle เรามีการรับมือที่ดีมากยิ่งขึ้นนะโอเคครับสรุปจบคลิปแรกนะครับผมของแองก้าอยากแชร์นะครับวันนี้เราหวังว่าอยากให้เพื่อนๆนะครับผมทุกคนเลยนะนักการตลาดหรือเจ้าของธุรกิจทุกท่านเลยเนี่ยครับสามารถเข้าใจปัญหาของ สี่ศูนย์สี่ Error ได้และไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าปัญหานี้ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ขนาดนั้นและมันมีวิธีการแก้ไขที่ง่ายครับผมโอเคครับผมถ้าใครที่ครับที่ไม่อยากพลาดสาระดีๆนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มนะครับผม subscribe แล้วก็กดปุ่มระฆังนะครับผมก็ติดตามไปด้วยนะครับก็คือคลิปใหม่มาปุ๊บเรารู้ปั๊บนะครับผมเพราะเนื้อหาของเราเนี่ยเป็นเนื้อหาที่เรียกว่า exclusive สุดๆนะครับเรียกว่าไม่มีที่ไหนกล้าแชร์เนื้อหาจาก Agency เราวันนี้มีประมาณนี้ครับผมกับผมเอกสุพนัทนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม